รมดา งามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่นาของสาวหล้าเองเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี้สาวหล้าก็ไปนารวมมาเนาะ นาเหนือ นาของพ่อของแม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ตอนแลงก็เลยมาเบิ่งข้าวเจ้าของพี่น้อง มาอัปเดตข้าวนาหยอดมื้อนี้ บอกเลยว่า ปีนี้สาวหล้าประสบความสำเร็จในการเฮ็ดนาแฮงเนาะพี่น้อง ใช้คำว่า ทุ่มแรงกายแรงใจลงไปบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าข้าวแบบว่าออกรวงมานี่แบบว่า โอ้ย เฮ็ดให้สาวหล้าภูมิใจแฮงปีนี้พี่น้อง แบบเห็นข้าวปุ๊บเลยแบบยิ้มบ่หุบเลยหั้นนะพี่น้อง แบบว่าสมกับเหื่อแฮงที่เฮาทุ่มเทลงไปนะ ปีนี้เนาะพี่น้อง แบบว่าข้าวงามแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวหล้าสิถ่ายบรรยากาศทุ่งนาข้าว นาข้าวของสาวหล้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง บอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจแฮงปีนี้ แบบว่ายิ้มแบบบ่หุบเลยเนาะ เพราะแพตตี้นี่เป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจใส่ทุกอย่างเนาะ พอมาเห็นผลลัพธ์แบบนี้หั้นนะ แบบอิ่มอกอิ่มใจแฮงเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง สาวหล้าก็อยู่ในไฮ่นาเลยเนาะพี่น้อง อยู่ในคันนา บ่ถึงขนาดนั้น อยู่ในไฮ่นา นี่เนาะพี่น้อง ข้าว โอ้ย ความสุขของชาวนาเนาะพี่น้อง เห็นผลผลิต เห็นหมากข้าวแล้วมันมีความสุขหั้นนะ แบบมันอิ่มเอมหั้นนะพี่น้อง แบบคล้ายๆว่าเฮาได้เฮ็ดภารกิจนี่แบบสุดยอดแล้ว เฮ็ดภารกิจแบบเสร็จสรรพอะนะพี่น้อง เหลือแต่เกี่ยวเนาะพี่น้อง และที่สำคัญเนาะพี่น้อง ปีนี้หญ้าบ่มีเนาะพี่น้อง เพราะสาวหล้าคุมหญ้าได้เนาะ แล้วก็ถึงมันสิขึ้นก็พากันมาถอนออกเนาะพี่น้อง แบบสมกับเหื่อแฮงที่ทุ่มเทไปอีหลีปีนี้ ถ้าเบิ่งเนาะว่าสาวหล้าสิได้ข้าวจักกระสอบเนาะปีนี้เนาะ ส่วนปีที่แล้วได้ข้าว 17 กระสอบเนาะ ปีนี้หาอยากได้ประมาณ 25 กระสอบเนาะ ต่ำสุดอะนะ ให้คิดว่าอยู่ใน 25 กระสอบ คะแนนบ่หลายกว่านี้ก็เป็นอันที่แบบสุดยอด โอเค พ่อแพตตี้ สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เป็นจังใดความรู้สึก
ดีใจ ดีใจ ได้ข้าวงามปีนี้
<laughs>
ได้ข้าวงามของเขาแน่ปีนี้
ได้ข้าวงามนำเขา เกี่ยวข้าวบ่มีหญ้าเนาะพี่น้อง ปีนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าสิถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ ข้าวนางนวลเด้อจ้า โน่นน่ะเนาะ อ้ายเนาะ โน่นตัวน่ะ
สมควรอยู่ สำหรับ
โอ้ ยายหอมนิ่มยิ้มหน้าบ้านอยู่ปีนี้ ยายหอมนี่ ยิ้มหน้าบานเลยนะ ยายหอมปีนี้ โอเคอยู่ ใส่คำว่า 10 เท่า เนาะ ใส่คำว่า 10 เท่าปีกาย เอาอีหลี 10 เท่าปีกายโลดแล้ว ปีกายหนูก็เห็นแต่หญ้า ขึ้นมาเบิ่งไฮ่เทิง
สมควร ให้น้อยตัวนี้
ฮะ
ให้น้อยตัวนี้ก็สมควรวะ
มันเพิกหญ้าออกไปให้มันเนาะ <coughs> โอ้ย มีแฮงเด้ อลีเห็นเขาผู้เฒ่าน้อยแล้วอยากเห็นเขาเจ้าของ <laughs> หั่นน่ะ มีแฮงเด้น่ะ มีแฮงเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้นาของสาวหล้าเองเด้อพี่น้องมึงเนี่ย อันนี้คือข้าวพันธุ์นางนวลนะจ๊ะ นี่ ยามมันขึ้นจังเบิ่ง ยามมันขึ้น ทุ่มเทใส่ทั้งแรงกายเลย พอแพตตี้แบบว่า
สมใจอยากนั่นวะ
สมใจอยาก พอแพตตี้แบบว่างบ่ได้นะ ต้องออกมานะพี่น้อง ปีกายเนี่ยบ่เป็นตาเบิ่งเลยนี่ มีแต่หญ้า ป๊าด ปีนี้มีแต่เขาเจ้าเอ้ย <laughs> ปีนี้มีแต่เขาพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย นำภูมิใจนำเสนออีกแล้ว อันนั้นนาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นนาสาวหล้า นี่นาสาวหล้ามีไฮ่ ไฮ่ใหญ่นี้เนาะ ว้าตะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันบ่อนหนึ่ง นี่นะ อยู่นี่ก็ โอ้โห พี่น้องจ๋า ข้าวอูข้าวอูน้ำจริงๆ อยู่หั้นขาดเลยเด้อพี่น้อง นี่ปีที่แล้วอันได้อยู่ประมาณ 3 ผอนเนาะไอ้เนาะ
ประมาณหกมัด
หกมัด
มัดใหญ่
ปีนี้
แต่บ่ได้ดอกข้าวนะ ได้แต่เฟือง
ได้แต่เฟือง ปีนี้ข้าวล้วนๆ ปีนี้เฉพาะไฮ่นี่เกือบสองสอบ <laughs> โอ้ย แต่สาวหล้าคิดว่าประมาณ 25 สอบเนาะพี่น้อง คะแนนว่าได้หลายกว่าหั้น สาวหล้าก็โคตรดีใจเลย แต่อันนี้ค่ะ สาวหล้าตีต่ำไว้ เอาอยู่ในประมาณ 25 สอบ คะแนนได้หลายกว่าหั้นก็โอเคเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นไฮ่ที่บ่ค่อยงามปานใดเด้ ยังได้ขนาดนี้ โอ้ย สาวหล้าเฮ็ดนามา 2 ปี ปีที่ 3 นี่สาวหล้าแบบภูมิใจแฮงอะเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นไฮ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็คือไฮ่ใหญ่ โอ้ พอแพตตี้เอาเขาขึ้น <laughs> ย่านเขาเหยียบบ่ ย่านเขาเหยียบอันเขาเหีย
เขาเหยียบพวงมันตะหล่นเบิด
เออ เดี๋ยว อันนี้ก็คือเขาไฮ่ใหญ่อีกไฮ่แบบ ป้า ตัวไฮ่นี่แฮงเสมอ
เออ ตัวนี้มันขึ้นแล้วเด้
เออ อยู่หั้นขึ้นแหละ สิมีอันมันอยู่ส่วนนั้นเนาะที่บ่ขึ้น
เหลือแต่ส่วนนั้น
โอ้ย พี่น้องรอลุ้นนำสาวหล้าเด้อว่าสาวหล้าสิได้จักสอบ แต่ว่าสาวหล้าเอาประมาณ 25 สอบนี่ต่ำแล้ว ถ้าแนมหลายกว่าหั้น โอ้ย คือความภูมิใจพี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ แบบว่าเฮ็ดนาแล้วเฮาได้รับผลหั้นนะ แบบปีนี้เป็นปีที่สาวหล้าได้ผลดีที่สุด ตั้งแต่สาวหล้าเฮ็ดนามา 3 ปี อันนี้เป็นนาของสาวหล้าเองเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้แบบว่า เทแรงกายแรงใจใส่นะพี่น้อง
งานตอนนี้ขึ้นไป
งามงานเนาะ
เสมอเลย
เสมอเลยนะ
<coughs> ตอนนี้ยังบ่เสมอแถวโน้นนี่มันบ่ค่อยงาม
นี่นะพี่น้อง เดี๋ยวถ่า
แต่ตอนนี้เสมอเลยงานตอนนี้ขึ้นไป
ยคลิปไปอวดแม่ใหญ่หอมพี่น้อง แม่ใหญ่หอมถามเช้าถามแลงอยู่ ให้เพิ่นเห็นหั้นนะว่าฝีมือลูกสาวกับลูกเขยเฮ็ดนาเป็นจังใด เฮ็ดมา3 ปีบ่ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้อง สำหรับหน้านี่ได้สำหรับหน้าสลาเองนี่บ่ประสบความสำเร็จ แต่ปีนี้ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแน่ พี่น้องจ้าดูสิ อันนี้คือหน้า อันนี้คือเขาสละเด้อพี่น้อง หันมาเขาเขาเจ้า นี่ <laughs> อันนี้คือเขาเจ้าเขาเขาเจ้านี่เขาหน้าดำเด้อพี่น้อง ความแตกต่าง แต่ปีกายนี่เขาน่ะงามงามพี่น้องเลย อ่ะถือให้หน่อย แต่เขาสละนะขี้ลายแห้งปีกายนี่มีแต่หญ้าเบิ่งแน่ เบิ่งกกเบิ่งกอมาแน่พี่น้อง พอแพตตี้ สุดสิภูมิใจไปยืนมึงดูค่ะกูซ้ำใดของอันน่ะ ความสูง อ๋อโอเค บ่เป็นหยัง นี่นะเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ใส่คำว่า อีกหน้อยหนึ่ง
อิ่มใจ
ซ้ำสละเลยพุ่นน่ะ ปีนี้ค่ะเขาขึ้น
ที่ซอ
ชนะหญ้า
เพียงเอิก
เพียงหน้าเอิกพอแพตตี้เนาะอ่ะยืนใหม่ดู
เพียงหน้าเอิกพอดี
เพียงหน้าเอิกพอแพตตี้
ประมาณนี้
บอกเลยว่าปีที่แล้วเกี่ยวเขาตัวนี้ม่วนหน่อยเนาะ
<coughs>
ปีนี้แห่งสิม่วน <laughs> ปีนี้แห่งสิม่วนพี่น้องเอ้ยบ่มีหญ้า
เกี่ยวบ่ไปบ่มาแม่นวะ
บ่ไปบ่มาเลยปีนี้ว้าว โอ้ยภูมิใจเด้ สลาภูมิใจแห้งๆตอนนี้
ส่องคือกันบ่หม่องนี่กับเขาพอตอน้อย
ส่องเลยแล้ว
คือกันเลยแล้วนี่อันเดียวกันเลยแล้วก็เขาเรา
ลำๆๆๆเลย แต่เฮาถ่อมโตดีแล้วเขาเรางามกว่าดีแหละเฮาถ่อมโตไว้ก่อน อันนี้ครับปีที่แล้วแทบบ่ได้อะพี่น้องให้นี่นะ
ประมาณ 3-4 ผ่อนมั้ง
3-4 พร
3-4 มัด
แต่มีแต่หญ้าเด้ มีแต่เพื่องได้บ่มีเขาเด้ แต่นี่ยังมีเขานี่พี่น้องนี่ โอ้ยแต่ว่าเขาตัวนี้งามเด้พี่น้องอันนี้คือเขาเขาเจ้าเด้ตัวนี้
คือสิเป็นเขา11เขา
เขาตัวนี้งามแฮงเขาเขาเจ้า อันนี้เขาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง ห่วงยาวเนาะ เดี๋ยวเราจึงไปเลาะเบิ่งไห้งงสุดท้ายเนาะ อันนี้คือเขาสลาเด้พี่น้องเด้อายบัดยามมันถอดห่วงมันก็ขึ้นเติบหนึ่งอยู่ได้แถวดอนกลางนี่
เติบนึงแต่ห่วงมันบ่งามปานใดเข้าใจบ่เรื่องขึ้นมันขึ้นอยู่แล้ว แต่ห่วงมันบ่งาม
พอแพตตี้นี่ สุดที่ภูมิใจ แม่นบ่ ดูรอยยิ้มสิ
เลยแหละ
พ่อแพตตี้นี่แบบว่าเปยให้สาวหล้าฟังแล้วพี่น้อง พอตอน
ยังแลงแล้ว
มื้อนะสาวหล้าไปมุกดาหารเนาะ สาวหล้าบ่ได้มานำเพิ่น พอเพิ่นมาเบิ่งข้าวเนาะ เพิ่นเว้าให้สาวหล้าฟัง โอ้ย ยั่วเมียมาอีก <laughs> ว้าตะ ภูมิใจเลยนะปีนี้นะ
บ่แม่นหยังที่ไอ้นี่ พอเฮามาเบิ่งแล้วมันบ่มีหญ้า
เออ มันเห็นแต่ข้าว
เฮาเห็นแต่ฮวงข้าว
แล้วเฮาอยากมาตลอดแม่นบ่
เออ มันก็เลย
เบิ่งแน่พี่น้อง
กลายเป็น
นี่
เบิ่งแถวแคม
แคมคันนะพี่น้อง เบิ่งนะ
เป็นฮวง
ว้าตะหั่นน่ะ ประสบความสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องปีนี้ ในการเฮ็ดนา ปีหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวปีหน้าต้องเอาหญ้าขึ้น บ่ไหว บ่ไหว ปีที่แล้วนี่สาวหล้าบ่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลย ปีที่แล้วสาวหล้าอาย แต่ปีนี้สาวหล้าภูมิใจนำเสนอแฮงพี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ เพราะว่าเฮาคั่วหญ้าได้หั้นนะ แบบมันขึ้นมาสาวหล้ากะถอน เวลามาหว่านปุ๋ยบ่ มาอันเบิ่งนาสาวหล้ากะสิถอนเนาะ นี่พอหลังจากไฮ่นี่ขึ้นไปก็บ่ค่อยงามปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะมันอยู่สูงเนาะ เป็นนาดำนะพี่น้อง ได้ประมาณ 40 50 กระสอบเด้ นี่ไฮ่ที่พ่อแพตตี้ภูมิใจนำเสนอแฮง
เสียต้นนั้นนะ
แทนแทน มันติดผากเนาะ
ติดผาก
มันติดผากแล้วมันบ่ขึ้นเลย อ่ะ แทนแทนสิ แทนแทน <laughs> ไฮ่นี่พ่อแพตตี้ภูมิใจนำเสนอแฮงไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ช่วงขึ้นแรกๆ งาม
เพราะมันขึ้นนะ เพิ่นสามมันนำแน่เด้นี่ อันนี้คือสามเอานี่ พอมันขึ้นแล้วก็ โอ้ย ภูมิใจพี่น้องเอ้ย กัน
ปีที่แล้วบ่ได้เลย มันมีแต่หญ้าหลาย
หญ้าหลายบ่ได้นะ แถวท่งนี่บ่ได้ ก็คิดเบิ่งอะพี่น้อง ทั้งท่งอะ สาวหล้าได้ข้าว 17 กระสอบ แต่ไฮ่นี่เสียบ่อนนั่นเนาะพี่น้อง มันติดผากอยู่หั่นนะ แต่ก่อนมันติดผาก โอเคแหละพี่น้องเอ้ย เฮาคุมหญ้าได้ เฮาอันคั่วหญ้าได้ มันก็โอเคเนาะพี่น้อง บ่อนนี้พี่น้อง ภูมิใจนำเสนออีกบ่อนหนึ่ง อยู่โคกเด้ แต่ว่างามงามนี่ มีบ่อนเดียวเด้ งามงามแฮงนาไฮ่นี่ เห็นบ่ มึง ส่วนไฮ่นั่นน่ะ เป็นไฮ่ที่สาวหล้าลืมหว่านปุ๋ย พอมาหว่านแล้วมันขึ้นบ่เท่ากับคนอื่น
มันบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นเลย แต่ไฮ่นี่กับปีกายนี่ก็แทบสิบ่ได้เนาะ ไฮ่นี่ ปีกายแทบสิบ่ได้ แต่ปีนี้ก็โอเคอยู่ อยากเสมออยู่ ก็นิดๆหน่อยๆเนาะ คือตอนกลางแถวแบบนั้น ไฮ่นี่เป็นไฮ่ที่ใหญ่กว่าหมู่เด้อยู่เทิงอะ แต่ปีนี้ก็โอเคเนาะ ปีนี้โอเค นี่ไฮ่นี่ก็สวยนะพี่น้อง นี่ อันนี้คือเป็นไฮ่อยู่เทิงเนาะ
งามแต่เลียบคัน
งามแต่เลียบคัน
แถบกลางบ่ค่อยงาม
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าสิพาไปเบิ่งนาน้องสาวสาวหล้าเด้อ นาเพิ่นน่ะเป็นข้าว 11 เด้อพี่น้อง และสาวหล้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไฮ่สุดท้ายที่สาวหล้าภูมิใจอีกไฮ่หนึ่งเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งนาน้องสาวสาวหล้ากันก่อน นี่อ้าย ว้า เบิ่งแน่พี่น้อง อือหือ ข้าวน้องสาวหล้าได้ตัวนี้งามๆ หั่นน่ะพี่น้อง ป้า ตัวเบิ่งแน่ ป้า <laughs> ยอมฮัก ภูมิใจแทนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ภูมิใจแทนน้องสาว บัดนี้นาเพิ่นมันบ่ค่อยมีหญ้า นี่น่ะ ไฮ่นี่ก็งามแท้ โอ้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นาน้องสาวสาวหล้า บ่าวดอนสาวตุ๊ก Channel อันนี้บ่าวดอนสาวตุ๊กเนาะพี่น้อง โอเคเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไฮ่ที่เป็นซิกเนเจอร์เด้อพี่น้อง ไฮ่ที่แบบว่างามกว่านี้อีก อันนี้คือเป็นแบบพื้นๆ เด้นี่ โอ้ งามหน่อย เขาสุดยอดได้ปีนี้ก็ได้ อันนี้คือเป็นไฮ่พื้นๆ นี่ มาเบิ่งไฮ่ที่แบบเป็นซิกเนเจอร์จริงๆ อันนี้ก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ภูมิใจแทน ดีใจแทนน้องพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นข้าวนาหว่านเขาเจ้า ไฮ่ใด ไฮ่นี่บ่แม่นเนาะ ไฮ่นั่นเนาะ ไฮ่นี่ยังบ่แม่นนะพี่น้อง ไฮ่ตัวนี้งามๆ นี่ยังบ่ส่ำไฮ่ตัวน่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่พี่น้อง ไฮ่นี่เป็นไฮ่ซิกเนเจอร์อีหลี แบบหยอดแล้วมันบ่ออกหั้นนะ แล้วพวกเพิ่นมาดำเอา เบิ่งมันแตกกกแตกกกแตกกอ ป๊าดโธ่ สุด นาเขาเจ้าดำเอานี่บ่งามเนาะ เขาดำหล้าเนาะ เบิ่งแน่นะพี่น้อง โอ้โห สุดอีหลีว่ามื้อปีนี้ เบิ่งแน่ นาน้องสาวสาวหล้าเด้นี่ สุดยอดมากเลย นี่ ขนาดพวกเพิ่นบ่มีเวลามาเบิ่งเด้นี่พี่น้อง เบิ่งแน่ อยู่นี่แฮงงาม ว้าโธ่ อ้าย เจ้ามาเบิ่งนาหว่านเขานี่นะ เจ้ามาเบิ่งนาหว่านเขานี่ มุติเขาบอกว่านาหว่านได้หลายกว่านาดำนี่ ข้อยเชื่อเลยพุ้นน่ะ อันนี้นาหว่านของเขาเจ้าเด้นี่ ฝั่งนี้เป็นนาหยอดเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นนาหว่าน พันธุ์เดียวกันเลย ข้าว 11 งามเนาะ
มันขึ้นมาแล้ว
ตอนที่ยังบ่ทันขึ้นน่ะ บ่เป็นตาเบิ่ง พอมันขึ้นมาเป็นฮวงแนวนี้ ป๊าดโธ่ เป็นโงนข้าวโงนน้ำมาเรียรอ มีแต่งามนะปีนี้ นาหยอดนาหว่านนี่งาม มาพี่น้อง มาต่อนาสาวหล้าเด้อบัดทีนี้ อันนี้คือนาสาวหล้านะจ๊ะ สาวหล้าภูมิใจนำเสนอมากๆ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือข้าวสาวหล้าเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวน้องสาวก็ โอ้ย บ่ธรรมดา งามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าหญ้าอันนี้สิฮกกว่านาน้องสาวสาวหล้าเด้อพี่น้อง ພຸ້ນນະ ສຽງຟ້າກໍຮ້ອງຢູ່ຕຶ້ມໆ พี่น้องเอ้ย ພຸ້ນນະ ວ້າໂຕ จักบอกบ่ถืก แบบมีความสุขอีหลีเด้พี่น้อง อีหลี บ่แม่นว่าสาวหล้าเฮ็ดเอาเด้นะ แม่นผู้ใดมากัดอันนี้ของเฮานี่ ไปเลยนี่ ตัวนี้ แม่นเบิดเลยนี่น่ะ งัวบักนี่ งัวมากัดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เลียบคันนี่ พวกเลี้ยงงัวก็มาผูกใกล้ๆ ข้าว จักสิเว้าแนวใดนำ เบิ่งแน่พี่น้อง เห็นแต่เม็ดข้าวสองๆ ว้าโต อันนี้ยังบ่แม่นโตซิกเนเจอร์เด้พี่น้อง สาวหล้ามีโตซิกเนเจอร์กว่านี้อีก <laughs> ภูมิใจนำเสนอ เฮ็ดนางามปีเดียวนี่ เสนอแล้วเสนออีกอยู่พี่น้องเอ้ย มันคือความภูมิใจของชาวนา นี่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้สิฮอด ใกล้สิเป็นซิกเนเจอร์แล้วพี่น้อง ให้เบิ่งไฮ่อันนี้ก่อนนี่ ป๊าดโต ทำไมฉันภูมิใจขนาดนี้เนาะ นี่
เอาเลย
แทมแทม
ไปคันนั้น
นี่ไฮ่นี่พี่น้อง แบบไฮ่นี่มันเสมอเลยเด้พี่น้อง ไฮ่นี่ฮะ ความสวยแบบเสมอกันเลย ไฮ่โง้ง สาวหล้าเอิ้นไฮ่โง้ง นี่ แต่ฝั่งนี้ก็บ่แพ้กันนะจ๊ะ <laughs> ฝั่งนี้ก็บ่แพ้กันนะจ๊ะ โอ้ย ภูมิใจแฮง เสียงฟ้าฮ้องอยู่ทึมๆ อยู่พี่น้อง คู่กันอยู่ โอเคไหมจ๊ะ นี่ ไฮ่นี่สวยแฮง สวย สวยทุกไฮ่หั้นแหละพี่น้อง สาวหล้าก็เว้าคือไปซื่อละ ไฮ่นี่ซิกเนจอกเนเจอร์บ่แม่นดอก มันสวยทุกไฮ่พี่น้องจ๋า พี่ FC ทางสกลนครว่าจังใดน้อ สวยบ่น้อ น้องมารีวิวให้ทั้งสองนาเลยเนาะพี่น้อง
ง่าไม้บ่ ง่าไม้
อยู่หั่นบ่ ลงไปเอาไหม โอ้ ง่าไม้พี่น้อง ให้พ่อเปตี้ลงไปเอาออก
หายาก
หายาก มึงเนี่ย
กกมันเลี่ยนกัน มันบุก คือย่างไปตามแถวมันเลย
เฮาไปทางตัด ง่าไม้น้ำพัดมาใส่เนาะ บ่ได้ต้องเอาออก ทางนั้นเขาเจ้าแล้วเบิดเลยเด้พี่น้องพู้น แต่ของสาวหล้านี่เป็นข้าวกลางเนาะ
ก็ง่าไม้เท่านั้นเลย
มาง่าไม้เท่าใด เบิดแล้วเนาะ กกข้าวข่อยเนาะ หึ โอ้ ง่างอันนั้นเล่าตัวนี้ นี่พี่น้องจ๋า <laughs> เห็นข้าวพ่อเฒ่าน้อยนะ คิดเห็นข้าวเจ้าของ ข้าวข่อยสิแบบนี้บ่วะ อีหลีเด้อ้าย ข่อยคิดแนวนี้อีหลีเด้อ มื้อเช้า ข่อยยังบ่เห็นเด้
บ่
ตอนเจ้ามามันกำลังซ่องหรือว่ามันอันนี้แหละ
นี่แหละ โอ้ย ก้ม
โอ้ย ก้มคือกันบ่ เจ้าเห็นแบบนี้อยู่แล้วบ่ เจ้าเห็นแบบนี้อยู่แล้วติ ว้าย ภูมิใจจังเลยพี่น้อง ส่วนนี้เป็นนาเขาเจ้าเด้อพี่น้อง ส่วนนี้ นี่นาสาวหล้านี่ มีไฮ่ใหญ่ทั้งเบิดน่ะ สองไฮ่เนาะพี่น้อง แบบไฮ่ใหญ่เลย ถ้าหากว่าเฮ็ดเป็นไฮ่น้อยจักไฮ่อ้าย เจ้าคิดว่า ประมาณไฮ่ละ 3 ไฮ่เนาะ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นโงนเป็นโงนอยู่ข้าวน่ะ บัดทีนี้ข้าวสาวหล้าปีนี้ค่ะ มันบ่ได้ถี่ มันห่างเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบขยายกกกอได้หลายเนาะ นี่พี่น้อง ภูมิใจจังเลย ปีนี้เกี่ยวข้าวบ่เมื่อยแล้วปีนี้ สิมาเสียอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่อนนี้บ่ค่อยขึ้นบ่อนนี้ เพราะว่ามันขาดอีกแล้ว เมื่อยนำมันป้านคันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่อยู่จักเทื่อ ป้านคันบ่อยู่จักเทื่อเนาะ อึ๊บ มาดูกันเลย ความสวยของข้าว โอ้โห สุดยอดมากๆ ป๊าดโต อยู่นี่ก็เนาะอ้ายเนาะ เนาะอ้าย
โอ้ แถวนี้บ่ต้อง
ป๊าดโต เป็นโงนอีหลีอะหลอพี่น้อง
แนวน้ำบ่เหยียบมันช่วงแรกฮะ
แฮงขึ้นคักเนาะ
แฮงสิขึ้นคักกว่านี้ บ่เห็นบ่เขาเจ้ารอบปีแรก แถวนี้แล้วได้ข้าว
เออ นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ล้มก็แถวนี้แหละ
<laughs> อยู่นี่ก็ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้แหละ บ่อนสิเป็นอันภาระเฮาปีนี้ เบิ่งเขาเจ้ามาเลี้ยงงัว ยามนั้นก็กัดกกข้าวไปนะ แต่ก็ภูมิใจอีหลีเด้ ไปออกพุ้นนะ เฮาสิไปทางนี้บ่
นี่ ไปเบิ่งไฮ่น้อยตัวนี้ออกเลย
นี่ก็ไฮ่นี่ก็ ทำไมฉันมีความสุขจังวันนี้ มีความสุขมากๆ นี่ไง ข้าวสาวหล้านะพี่น้อง อันนี้หญ้าหลายเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็มาเกี่ยวให้งัวเขาเจ้า มันก็บ่ไหวเนาะ เกี่ยวแล้วมันก็ขึ้น เบิ่งแหน่ <laughs> ข้าว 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 มีความสุขจัง อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวนางนวลเด้อพี่น้อง ข้าวพันธุ์นางนวล มีความสุขจังเลย พอมันออกรวงแบบนี้หั้นนะเนาะ มันแบบมันซื่นตื่นตาตื่นใจไปเบิด มันอันนะ โอเคพี่น้อง สาวหล้าก็สิได้กลับก่อนเด้อ บัดทีนี้เพราะค่ำแล้ว สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอฝากให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ